ในส่วนตรงนี้ก็คงจะเป็นพูดในเชิงป้องกันแต่จะมีการประสานกับทางท่านศึกษาธิการจังหวัดนะที่ดูแลน้องๆน้องๆในวัยเรียนในวัยที่อายุไม่ถึง 25 ปีนะรวมถึงท่านอธิการราชภัฏแล้วก็วิทยาลัยเทคนิคต่างๆนะประชาสัมพันธ์ให้เขาทราบถึง พฤติกรรมก็อาจจะเป็นสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ว่าถ้าเกิดกระทำลักษณะนี้จะผิดกฎหมายอะไรบ้างมีโทษอย่างไร จะได้เป็นการป้องปรามแต่ในส่วนเรื่องของการปลูกจิตสำนึกก็คือว่าเนื่องจากวันนี้เองก็เป็นวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษานะเราก็จริงๆศีลห้านะเราต้องทำได้นี้เรื่องนี้อยู่ในหนึ่งในศีลห้าอยู่แล้ว ก็จะให้มีการปลูกจิตสำนึกไม่ให้การกระทำความผิดหรือไม่เป็นส่วนหนึ่งของการกระทำความผิด หรือถ้าเกิดเห็นการกระทำความผิดแล้วก็จะให้น้องๆเขามาแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อเราจะได้ดำเนินการ ให้เป็นไปตามกฎหมาย ต่อไปนะสำหรับของผมมีเท่านี้ครับ